สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาต่อเฟส4กันเลยนะครับ ทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ดู EP ที่แล้วนะครับ ทุกคนทุกคนก็ไปดูได้เลยนะครับ ทุกคน ต่อไปดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาต่อเฟส4กันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมแกะก่อนนะ นี่นะครับ ทุกคนเฟส4ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มต่อกันเลย ไปกันเลย นะครับทุกคนเฟส4ก็ต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนข้างหลังเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ ข้าง เดี๋ยวเฟส5ก็จะมีตรงส่วนบริเวณนี้แล้วก็ น่าจะมีหลังคาอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็น่าจะมีล้อด้วย เดี๋ยวเราไป ต่อเฟส5กันเลย ไปกันเลย นะครับ ทุกคนเฟส5ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคน อย่างที่ผมคิดไว้เลยก็คือ มันมีล้อนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมต่อล้อก่อนนะครับ นี่นะครับล้อก็จะมาหน้าตาก็จะมาประมาณนี้นะครับ ทุกคน
Wow.
เดี๋ยวเราต่อไปเลยอีก3อันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยนี่นะครับ ทุกคนเฟส5เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่อย่างเท่แล้วก็ ข้างหลังนะครับ ก็เป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างๆก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้เพิ่งติดตั้งตอน เฟส5นะ เพราะว่า เขาเพิ่ง ให้มาตอนเฟส5นี่นะครับทุกคน นี่เป็นไง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาให้ไอ้คนอันนี้ครับ ใส่ลงไป ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปิดเอาไว้นะครับ เอาไว้นะครับแป๊บนึงนะครับ แล้วก็เอาหลังคาติดไว้นะครับ นี่เป็นไง สุดยอด ก็จะได้รถแบบนี้เลยนะครับ นี่ อย่างเท่ เผื่อคลิปหน้าผมจะต่อรถคันไหนอีกนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับเผื่อ ทุกคนอยากให้ผมต่อรถคันไหนอีก ก็เม้นต์มาบอกเลยนะครับทุกคน ส่วน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย